ป๊อปตามสั่งมาจัดให้อีกแล้วนะครับกับออกรถแค่99 บาทอยากได้แบบไหนสั่งมาได้เลยโปรโมชั่นดอกเบี้ยปีแรกไม่ต้องเสียประกันป.1 ไม่ต้องจ่ายวันรับรถให้ทองอีก1เส้นครับผมงงเลยดิเฮ้ยดอกเบี้ยปีแรกไม่ต้องจ่ายคืออะไรสมมติพี่ผ่อน4 ปีนะดอกเบี้ยผมเริ่มต้น2 บาทยังกับป้ายแดงเลยและพี่จ่ายแค่3 ปีพออีกปีหนึ่งเรา
ไม่ต้องเสียครับ
จ่ายให้นะครับตามนั้นเลยสุดๆครับสุดๆพี่รถทุกคันการันตีไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพี่ครบไปไม่กลับมาและรับประกันหลังคาย2 ปีอยู่ที่ไหนก็ออกได้เซ็นหนึ่งที่ส่งหนึ่งที่นะครับเหมือนรถคันนี้ครับพี่กับแคปโอ้โหดูโคตรสวยเปิดแคปได้มาพร้อมตู้ทึบเลยครับพี่นี่อยากได้แบบไหนบอกนะทุกคันการันตีหมดนะครับเหมือนที่บอกครับพี่เราเป็นเหมือนทางเลือกนะวันนี้นะถ้าพี่มีคันนี้เท่าไหร่ เน้นๆเหลือเท่าไหร่สี่ห้ากว่าปะ4-5 แสนใช่ไหมเนี่ยเหมือนที่บอกพี่ไปออกใหม่ครับ6 กว่านะบางทีใช่ไหมตัวรวมตรงรวมตัวมัน7-8 แสนนะใช่ไหมต้องมาใช้เงินอีกเป็นแสนแต่มาหาผมไม่ต้องครับ99 บาทอันนี้ถ้าซื้อผ่อนนะถ้าซื้อสดก็ ถือมาสัก500,000ก็ได้ขี่แล้วโอเคปะ กูดปะนะเนี่ยเงื่อนไขผมนะเป็นทางเลือกครับลูกค้าลองเลือกดูแล้วผมก็รับประกันเหมือนกันว่าเฮ้ย ออกใหม่รับประกันศูนย์ผมก็รับประกันศูนย์ใช่ไหมดอกเบี้ยไม่ว่าจะรถเก๋งกระบะหรืออะไรก็ตามผม2 บาทนะแม้กระทั่งรถตู้ผมยัง2 บาทเลยดอกเบี้ยผมให้เงื่อนไขที่สุดแล้วปีแรกไม่ต้องเสียดอกเบี้ยด้วยเหมือนฟรีอ่ะพี่ ดอกเบี้ยครับ 0% อ่ะปีแรกอ่ะโคตรสุดครับเดี๋ยวผมให้ดูสภาพพี่คันนี้สวยมากกระจกมาพร้อมไฟ LED ครับแม็กยางนี้ผมบอกก่อนนะใหม่ทุกดอกครับผมบอกเลยผมสุดอยู่แล้วพี่เรื่องพวกนี้ขอให้บอกผมเลยนะครับสวยมากนะให้ดูครับใหม่ๆเลยนะ ให้ดูภายในหน่อยครับรถคันนี้พี่ ไม่วิ่งหลักหมื่นครับคันนี้วิ่งแค่60,000เองวิ่งน้อยๆนะครับนี่เป็นไง โอ้โหใหม่มากเงามากเนียบมากครับผมติดตู้ทึบมาให้ด้วยนะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูตู้ทึบหน่อยเป็นไงครับ เดี๋ยวอันนี้เป็นแคปนะเดี๋ยวมีตอนเดียวด้วยเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมตอนเดียวเดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งเนี่ยครับเปิดได้ครับ นี่ครับ ยังไง โอ้ยนะครับผมเป็นไงโหดูดิตรงนี้เขาทำแบบเป็นแบบนี้มาด้วยอ่ะสวยนะเนี่ยงานละเอียดครับดูแมส liner พี่เปลี่ยนใหม่หมดมีปัญหาบอกแล้ว99บทนี้99นะครับใครอยากได้นะด่วน10 คนแรกครับเดี๋ยวผมจัดให้อย่างนี้เลยแล้วโทรมาที่เบอร์
0886852901 ครับ
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาไว้ด้วยนะครับ